ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ทำบุญ เก้า วัด เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยากร นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงพระราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกหก นายวรญาณ บุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ทำบุญเก้าวัดสำคัญ จังหวัดมุกดาหารทั้งเจ็ดอำเภอ พร้อมถวายพระพุทธรูปพระร่วงโรจนฤทธิ์รุ่น ร้อยเจ็ด ปี เครื่องบวชและสังฆทาน เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยากร นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงพระราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวร โดยเริ่มจากวัดศรีบุญเรือง ตำบลศรีบุญเรือง วัดศรีมงคลใต้ พระอารามหลวง ตำบลมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทมโนรม ตำบลนาสีนวล อำเภอเมืองมุกดาหาร วัดนาทาม วนาวาส บ้านนาทาม หมู่ที่ แปด ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล วัดสุทธิธรรม รังสิยานุสรณ์ บ้านคำพอก หมู่ที่ ห้า ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย วัดบรรพตคีรี วัดภูเจ้าก้อ อำเภอหนองสูง วัดพระพุทธนคาภิบาล บ้านดอนสวรรค์ ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอนิคำชะอี วัดโพสีแก้ว บ้านก้านเหลืองดง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวง วัดป่าวิเวก บ้านหนองแสง หมู่แปด ตำบลว่านใหญ่ อำเภอว่านใหญ่ แต่ละพื้นที่มีนายอำเภอผู้นำท้องถิ่น และชาวบ้านร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย